สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ โอ้ยเสียงไม่มี อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์จ้า อรุณสวัสดิ์สายไปไหม แปดโมงครึ่งแล้วเพิ่งจะอรุณสวัสดิ์ Morning ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยลืมเอาแว่นออกมา มามามา มากินโอวัลตินกันโอวัลตินโอวัลติน กินโอวัลตินกันจ้า กินโอวัลตินจ้า มาจัดโอวัลตินกันเช้าเช้า ตาก็มองไม่เห็น วันนี้ไม่มีงานเลยนะ เดี๋ยวมาค่ะ ตอนนี้ช่วง พักไอ้นี่เหมือนกับว่ารอไง รอเช้า คุณปาชีก็แพ็คน้ำพริกเพิ่งเสร็จดูดิ เห็นไหม ไม่รู้เห็นไหมที่เป็นถุงๆอ่ะ เออพี่ดาก็มองไม่เห็นเหมือนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า น้องแม่มุ้ย แม่มุ้ยกินแซ่บก็มานะจ๊ะ สวัสดี สวัสดีนะจ๊ะ เมื่อคืนพี่ดาทำหมึกสามรสเสร็จแล้ว ยังไม่ได้แบ่งเลย นางยังนอนอาบน้ำสามรสกันอยู่เลย พวกหมึกหมึกทอดพวกนั้นนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดี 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 พนักงานมาทำงานแต่เช้า บริษัทพี่ดา เห็นไหม พนักงานคะหันมาทักทายแป๊บนึงค่ะ
สวัสดีโทรศัพท์ครับ
<laughs> พนักงานพี่ด้า เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวให้ติ๊บ เดี๋ยวกะว่าจะ ซื้อหมวกให้ใหม่ใบหนึ่ง <laughs> หมวกอันนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> เก่าแล้วไม่ค่อยได้รัก <laughs> เหมือนยังไม่ตื่นเลยพี่ด้า ใช่ค่ะ เมื่อคืนนอนน้อยค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนเช้าต้องตื่นไปไอ้นี่ไง พาพิมพ์เรื่องโรงเรียนไง <laughs> มากินขนมกันดีกว่า <laughs> หอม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 เจ๊ปูน่ากินดีนี่ โอวัลตินจ้ะ เลิกกาแฟไปแล้ว มากินขนมกัน เป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนวิธีการทานขนมนะคะ เป็นผู้หญิงเห็นไหมเราจะต้องกัดคำเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะดูไม่งามนะคะ เวลาทานนะคะ เรามาทานขนมกันค่ะ อืม ต้องเก็บให้หมดนะคะ <laughs> นอนน้อยแต่นอนอะ ใช่นอนน้อยแต่ก็นอนอะ น้ำพริกกากหมูพันปีดิฉันยังอยู่ <laughs> ดิฉันจะกินน้ำพริกกากหมูพันปีกับโอวัลตินก็อะไรอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวพาไปชม ปลาหมึกสามรสของดิฉันนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งชิ้นกินคำเล็กๆนะ ตามสไตล์หญิงสวยอันนี้ช็อกโกพาย ไม่ได้ชอบมากมันหนุบหนุบหนุบหนบเดแต่ต้องไม่แช่เย็นนะแช่เย็นไม่อร่อย รู้ใช่ไหม
แต่เช้า
รู้ใช่ไหม ฮะ
แต่เช้า
ทำไมอะ แช่เช้าอ๋อ <laughs> พูดตายเดี๋ยวนะคะทุกคน เมื่อกี้พี่ด้าพูดว่า มันต้องไม่แช่เย็นใช่ไหมแช่เย็นแล้วจะไม่อร่อยพอชีบอกว่าให้แช่เช้าจ้ะ ปรบมือให้มุกแดะสามีดิฉันด้วยค่ะ <laughs> พี่น่ากินอะไรก็น่าอร่อยไปหมดอยากกินหมึก เดี๋ยวหมึกนอนอาบอาบน้ำหวานอยู่ <laughs> นางนอนแช่น้ำหวานกันอยู่ยังไม่ถึงเวลาตักไม่ใช่หรอกยังไม่เสร็จเรื่องเสร็จราวเมื่อคืนก็ดึกมากก็เลยตักไม่ไหว กว่าจะทำเสร็จเที่ยงคืนแล้วเมื่อคืนน่ะ กว่าจะอาบน้ำกว่าจะนอนคิดดูดิกี่โมง พี่ไก่เล่นมุก <laughs> สวัสดีน้องกุ๊กไก่จ้า <laughs> มากินช็อกโกพายเดี๋ยวเราจะกินแบบงามๆก่อนนะเวลากัดนะจ๊ะเอามือป้องนิดนึง อืม อือหืออืม อืม ทานแบบมีมารยาทนะจ๊ะ พี่ดามอร์นิ่งสวัสดีจ้า ทานแบบมีมารยาท ผู้คนพบปะผู้คนในสังคมต้องทานแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่บ้าน
นี่ไลฟ์สดเหรอ นี่ก็ไม่ทำงานกันเหรอนี่แปดแปดโมงครึ่งนะ
<laughs> พอชีถามว่าไม่ทำงานกันเหรอคะ <laughs> แปดโมงกว่าแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาสอน skill การทานขนมกันก่อน แล้วก็จะต้องจิบอันนี้เราประหนึ่งว่ามันเป็นน้ำชา อุ้ยเสียงลูกสาวมาเมียเมีย เอาค่อยรับประทานนะคะ ทีนี้ถ้าเราแบบสบายๆอยู่บ้าน เฮ้ยบ้านกูเว้ยกูกินไงก็ได้ อืม อืมอืม อยู่บ้านไง เอ๊ะ เอ๊ะ ทำเมียๆนี่ <laughs> พี่ไก่ปากคอเลาะร้าย พวกเธอเพิ่งรู้กันเหรอจ๊ะ ดูสิ พี่ดาคนสวยเนี่ยต้อง มีชีวิตร่วมอยู่กับผู้ชายปากเสียแบบนี้เออไม่ใช่สิปากคอเลาะร้ายใช่ไหมเออ นางไม่ได้ปากเสียอุ้ยนางแบกหมึกมาแล้วอ่ะ อืมอืม อืม เมื่อวานซักผ้าไม่มีเวลาพับเลย เลื่อนมาเก็บนี่ก่อนเดี๋ยวทำของให้เสร็จค่อยพับผ้า เฮียไก่กินอะไรยัง เฮียไก่กินอะไรยัง เอาชัดๆเรียกชัดไหมเรียกชัดหรือไม่ชัด ห้าบาทสิบบาทก็เล่น พี่ไก่จิบตลอดใช่ เฮียไก่กินอะไรยัง
เฮ้ย เน้นคำทำไมล่ะ
น้องก็ถามมา
เหรอ
อืม เฮียไก่ว่าไงเฮียไก่
โอ้น้องถ้าแบบนี้เรียกไก่เฉยๆก็ได้
ขอปลาต้องโกหน่อยจ้าอืมผิงผิงไม่ได้ไม่ได้กินเลยอ่ะปลาต้องโกน้องผิงผิงก็มาจ้าปูม้ามีส่งแบบเป็นๆป่ะจ้าเจ๊ปูปูม้ามัน มันจะไปได้เหรอปูม้า ด้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ไม่เชี่ยวชาญเรื่องปูเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ซื้อกิน อืม มีกุ้งนะเมื่อคืนลงคลิปมาม่าใช่ไหมไปดูกันยัง กุ้งโหกุ้งตัวใหญ่มาก
ปูที่เห็นกินส่วนใหญ่เขาให้มา
พี่ไก่ทำไมไม่พับผ้า พี่ไก่
ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเสร็จก่อนแป๊บ
เมื่อคืนน่ะได้ทำหมึกสามรสเสร็จเที่ยงคืนไง ก่อนจะเก็บล้างก่อนจะนู่นจะนี่ใช่ไหม ก็เลยขี้เกียจพับผ้าที่แรกได้จะพับแต่ทีบอกว่าจะพับเลยแล้วพับตอนเช้าทีเดียวนางให้เมียพับจ้าทุกคน ดูสิพี่ได้บอกว่าเดี๋ยวเขาพับเองบอกไม่ต้องพับ อืมน่ารักไหม <laughs> สวัสดีจ้าองค์ชายผิงอะไรวะองค์ชายผิงผิง <laughs> อ๋อ อ้ายอย่าเพิ่งไปนะหนูเพิ่งมา <laughs> กินไอ้นี่จะหมดแล้ววะแต่เดี๋ยวจะพาให้ให้ดูหมึกไม่ได้ใส่หมวก เดี๋ยวผมร่วงไปไม่ดีนะ ทำของกินใช่ป่ะ บ้านพี่ดาใส่หมวกแบบป้าแก้วนะใส่หมวกติดหัวทุกเช้าเลยเช้าถึงแกก็ใส่หมวกแล้ว เช้านี้ดื่มอะไรคะดื่มโอวันทินกับ น้ำพริกกากหมู <laughs> น้ำพริกกากหมูพันปีของดิฉันเองนะคะ
เลยประมาณ น้ำ
เป็นการกรุบกรุบขี้ฟันเข้าไปด้วยนะจ๊ะเพิ่มความกลมกล่อมโอวัลตินอย่างเดียวมันอาจจะไม่อร่อยนะจ๊ะเราจะต้องกรุบกรุบขี้ฟันลงไปด้วยมันจะอร่อยมาก อืม ย้ายที่ อันนี้น้ำพริกสามรสนะจ๊ะ เห็นไหมยังอุ่นๆอยู่เลย คุณฝันชีจะเอาไปเก็บแล้ว ด้านนี้แต่แด ปลาหมึกของพี่ด้า ต้องกันแมงวันหน่อยแมงวันที่บ้านพี่ด้ามัน มันชอบมาหาพี่ด้าไง ไม่รู้มันรักอะไรนักกันหนา แต่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ มีประมาณยี่สิบกว่าตัว <laughs> ช้อนอยู่ไหนวะ โอ้ยหอม
อุ้ย
พูดเลยว่า ไม่ไม่พอใจอะไร คุณไก่
เอาเปล่า
ไม่พอใจอะไร
เปล่าเปล่า
อย่ามากวีกวาด นิสัย เดี๋ยวปัด นี่ไหม เราครูสามีได้ โอ้ย
ยังครูหมดละหมาแมวเองก็ครู
แล้วแน่ เห็นกันไหมจ๊ะ เห็นกันใช่ไหม เห็นกันไหม อ่ะ ปลาหมึกสามรสนะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าอร่อยถูกใจหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเพิ่งลองทำครั้งที่สอง เมื่อคืนชิมแล้วเราก็อร่อยนะ ตัวตัวเองอ่ะก็อร่อยแต่ว่า นะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะกินเค็มกินหวานกินอะไรแบบไหนไง ปิดก่อน ให้ดูแค่นี้พอกรุบกริบกะปิน้ำปลา คุณแบบที่ทำอะไรนะ
ต้องลองหมึกดูว่ามันจะชื้นแค่ไหน
แพ็คหมึกเหรอ มานี่ก่อนนี่ ขอยืมหน่อยแป๊บนึง กระดาษมาด้วย กระดาษมาลองด้วย คุณฝาชีกำลัง เอ่อ แพ็กเกจจิ้งปลาหมึกไข่อยู่นะจ๊ะ ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกแพรไข่ ใครสนใจทักแชทได้นะจ๊ะ อุ้ยตาย โฆษณานิดนึงนะ แต่ว่ากันเลยนะ
โฆษณาตั้งนานแล้ว โฆษณาตั้งนาน
<laughs> รอหมึกไข่วันนี้จะถึงไหมนะ พี่ด้าส่งไปเมื่อวานชุดหนึ่งแล้วนะ อยากกินหมึกสามรสทักมาได้เลยเนี่ย มีแค่ที่เห็นนะจ๊ะ มีกระมังเดียวไม่เยอะนะ เพราะว่าพี่ด้าลองทำดู ใครจะมาเสี่ยงมาด้วยกันก็มา <laughs> ไม่ได้เอาอร่อยอร่อยอะไรแล้ว <laughs> แม่ค้าแต่เสน่ห์ลงไป เสน่ห์สวยงามของแม่ค้า อืม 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 คนอะไรยิ่งดูยิ่งสวย <laughs> ถามใครวะ <laughs> เลิก ใครบอกวะ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินใครบอกเลย
<laughs> ได้ยินไหมว่าเมื่อกี้ใครบอกว่าอุ้ยสวยสวยสวย <laughs> อยากกินหมึกสามรสหายไปนานเลยนะพี่ด้า หายจริงๆค่ะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่ได้ดูหรอกพี่ด้าไม่ค่อยได้ไลฟ์นะจ๊ะ ช่วงนี้มีงาน แล้วก็พอดีขายของหลายอย่างเลย นี่ไง ถอยตู้มาเห็นไหมเห็นไหม เอามาแช่หมึก นี่หมึกเมื่อวานหมึกเข้าเยอะหมึกไอเนี้ยหมึกกระตอยแท้ไฟเขียวนะ เข้ามาหลายโลเลยสวัสดีครับพี่ด้าเพราะว่า เหมือนกับว่าช่วงนี้เขาได้หมึกไอ้รุ่นนี้กัน อร่อยมากเลยนะหมึกไอ้ตอยตัวเล็กๆนั่นน่ะ อร่อยจริงบอกตรง สวัสดีพี่ด้าตื่นมาเจอพอดีเลยกินน้อยจังค่ะ อ๋อตอนเช้ากินแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ทำงานก่อนแล้วค่อยกินใหม่ <laughs> ผอมผอมเลยแต่กระดูกอ่ะอ่ะอ่ะ ซื้อขอซื้อได้มะ คะที่หัวเราะ พี่ด้าทำอะไร ดีค่ะคิดถึงตามตลอด ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันเนาะที่ไม่ลืมกันเนาะ อดกินน้ำพริกกากหมูเลยหมดซะก่อน เอาว่ะเดี๋ยวเอาถุงนั้นให้ ถุงที่เหลืออยู่ครึ่งถุง <laughs> ไม่ใช่พี่ด้าก็ไม่
เดี๋ยวจะตากแล้ว
มันทำยากไงมันทำบางทีมันก็ ในความรู้สึกของพี่ด้ามันไม่ได้แบบอร่อยมาก แต่มันทำยากมาก จริงๆคนถามมาเยอะนะ แต่สำหรับตัวพี่ด้าเองอ่ะพี่ด้าคิดว่ามันก็ ไม่ได้อร่อยมากมายไงก็เลยแบบว่า ไม่ได้อยากทำ อืม แต่ถ้ามีถ้าถ้ามีเวลาจริงๆก็ ถ้าเขาขอมาจริงๆก็ทำให้เนี่ย แลดูหน้าใสใช่ไหมใสแล้วก็สวยสวยมากนะเนี้ยเรื่องจริง จริงๆพี่ด้ารู้
เขาก็ชมเองมั้งเลย
<laughs> คุณฟาจีบอกว่า ให้ทุกคนชมพี่ด้าเอง <laughs> ไม่ได้ พี่ด้าว่าไงจ๊ะน้องแพท น้องแพทสุดสวยของพี่ด้า น้องแพทเนี่ยอยู่ประจวบนะ แต่ว่าเชื่อไหมว่าไม่เคยเจอกันเลย <laughs> สวยและผอมมากใช่ นี่น้ำหนักสี่สิบดูสิ อืม พี่ด้าหน้าใส ตาไม่ดำเลย ไม่ไม่หรอกกล้องมันคงจะดีอ่ะ ถ้ามาเห็นจริงๆอ่ะหน้ามันจะมันกว่านี้ แล้วตาก็จะดำมาก <laughs> พี่ด้าหมึกสามรสโลเท่าไหร่คะ ทักแชทมาเลย ไม่อยากบอกออกสื่ออายครับ <laughs> ผอมลงไหมปะคะพี่ด้าจริงเหรอ ไม่ผอมหรอก พี่ด้าไม่รู้เหมือนกันแต่นอนน้อยช่วงเนี้ย สวยมากค่ะ ไม่น่าคุณผาชีถึงรักถึงหลง <laughs> อย่าชม ไม่อยากจะคุย ไม่เอาอย่าชมกันแบบนี้เขิน เดี๋ยวลอยลอยหรอชีคว้าไม่ทัน เดี๋ยวเมียหายไปไม่ดีนะ อย่าชมอย่าชม อยากกินหมึกกระตอยหมึกกระตอยก็มีนะจ๊ะหมึกกระตอยสามรสก็มีหมึกไอ้กระตอยตัวจิ๋วๆมันอยู่ในตู้เย็นเนี่ย ดูไหมเดี๋ยวเปิดตู้เย็นให้ดูเอาไหม อย่าเลย หยิบมาดูดีกว่า เดี๋ยวหนูทักไลน์ไปนะได้ค่ะ น่ารักแต่เช้าเลยจ้ะพี่ด้าขอบคุณค่ะ พี่ด้าคะสงสารน้องบ้างสิคะ คุณน้องแพทคะ <laughs> ก็คือว่า มันไปคนละเส้นทาง พี่ด้าไม่เคยเดิน ตลาดนัดทางรถไฟมันนานมากเลยนะที่น้องเพชรขายของอยู่อะจริงๆ ถ้าไปนะ ถ้าไปนะเดี๋ยวจะบอก <laughs> เช้านี้กินอะไรกันยังคะ พี่ได้ยังนึกกับข้าวไม่ออกเลยเดี๋ยวถ้านึกไม่ออกจริงก็วันนี้น่าจะเป็นปลาทอดไข่ทอด ไม่ไปส่งพีมอ่ะเขามีไก่ทอดขายแต่ไม่อยากซื้อกลับมากินเพราะเบื่อแล้วกินแต่ไก่ทอดไก่ทอด ที่ผัวที่บ้านก็ชื่อไก่ ใช่ไหมเราก็ต้องมีความเบื่อบ้างอะไรบ้างถูกไหม เนอะ ช่วงนี้งานหนักมากใช่ไหม <laughs> ใช่ดูสิ มันไม่ผอมหรอกเนี่ยมันนั่งมันอยู่ที่มุมกล้องเดี๋ยวจะทำให้ดู ผอมไหม <laughs> ผอมไหม <laughs> พี่ด้าอะไรอยู่บนหัวอ๋อพี่ด้าเป็นนางงามจ้ะ เป็นนางงาม เป็นสายนี่เอ่อ นางงามในป่า <laughs> เข้าเมืองก็ไม่เป็น <laughs> แต่เข้าป่าก็ให้เป็นเป็นนางงามที่สวยที่สุดในป่าเลยจ้ะ พี่ด้า คุณน้าน่ารักขอบคุณค่ะ <laughs> สวยใช่ไหมเมื่อกี้น้องใหม่พี่ด้าสวยใช่ไหม ดูสิไปเลี้ยงกันนะเหนียงเนี่ยเนี่ยหายากนะ เดี๋ยวปกติเขาไม่เลี้ยงกันแล้วเหนียงเนี่ยแต่พี่ด้าอนุรักษ์ไว้ ดูพี่ไก่ยุ่งๆนะพี่ด้า <laughs> ใช่สิเมียไม่ได้ช่วยอะไรเลยเดี๋ยวนางทำนู่นทำนี่เสร็จนี่นางรอแพ็คปลาหมึกอยู่นะบอกบอกเลยนะเนี่ยนางเอาปลาหมึกมากดดันนะเนี่ยเนี่ยปลาหมึกกระมังเนี้ย รอแพ็คปลาหมึกอยู่รอตักแบ่งนะคะถุงละครึ่งโลแล้วก็เดี๋ยวนางเสร็จนู่นเสร็จนี่ก็ต้องพับผ้าพับผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวงานบนบนข้างนู้นอะบนออฟฟิศอะจะมาประมาณเก้าโมงสิบโมง ต้องเร่งงานตรงนี้เนี่ยพี่ได้ยังฝอยเฟดอยู่เลยแหละ <laughs> สามีไม่กล้าเร่งออกสื่อ <laughs> ดีใช่ไหม เบื่อเบื่อไก่แล้วพี่ด้าระวังฝัดชีน้อยใจนะพี่ด้า <laughs> ฝัดชีน้อยใจไหมจิ๋มเบื่อไก่แล้ววะ จิ๋มเบื่อไก่แล้ววะ
เขาดีใจด้วย
เห็นไหมนางบอกดีใจด้วย ที่นางเบื่อไก่ พี่ด้าไปแล้วดีกว่าเนาะไปแพ็คปลาหมึกก่อนเนาะ นี่มาไลฟ์ให้กินให้ให้ดูว่ากินโอวัลติน เมาส์ขำๆสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ด้าทำอะไรบ้างนี่ไงน้องแพทนั่งฝอยนี่ไง
เย็นนี้ก็ว่างแล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่
แน่ใจ
แน่ใจที่เย็น
อย่าพูดคำนี้คำว่าว่างเนี่ย
เย็นนี้ว่าง
ป้าเคยได้ยินไหมคำเนี้ยอืมเห็นไหมยายแกยังยังยักหน้าเลยสามีบอกว่า เดี๋ยวก็ว่างแล้วเดี๋ยวก็ว่างแล้วแต่ยังไม่เคยเจอช่วงเวลาว่างเลยนะเดี๋ยวมันก็ใช้ทำนู่นทำนี่
ก็เองไม่ค่อยทำอะไร
นั่นไง กูโดนแล้วไง <laughs> เข้าเนื้อแล้วไงไม่ดีแล้วนะ มันบอกว่าพี่ด้าไม่ทำอะไร จ้ะนี่ฝีมือใครไก่กระมังนี่ฝีมือใครพูดสิ เดี๋ยวปัดฮึม พี่ด้ามาม่าน้องแพทมาม่ามันก็หมดแล้วนะ
มาม่ามี
น้องแพทที่แมคโครขายแพ็คละร้อยกว่าบาทเองเธอจะมาซื้อฉันทำไมเนี่ย ยังอยู่ไหมอยู่ อยู่ที่บ้านพี่ด้ามีโดนไปหนึ่งดอก <laughs> ผักชีใช้แรงงานใช่จริงๆเนี่ยเมื่อคืนอ่ะถ้าผักชีพูดว่าพี่ด้าไม่ทำอะไรแล้วเมื่อคืนพี่ด้านอนเที่ยงคืนได้ยังไงถูกไหม ไม่ใช่เที่ยงคืนด้วยตีหนึ่งเนี่ย ผักชีมันหลับก่อนไม่ได้อีกมันเข้าไปถึงก็หัวมันก็หลับแล้วใช่ไหม พี่ด้ายังฝอยกับลูกค้าในในไลน์อยู่เลย <laughs> แล้วตื่นก็สายด้วยนะ บอกว่าจะไปส่งหลานจะไปส่งหลานแล้วก็ไม่ตื่น ดูสิแล้วมากดขี่ข่มเหงพี่ด้าตลอดเวลา พี่ด้าเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเล็กมากน้ำหนักสี่สิบ โดนผู้ชายกดขี่ข่มเหง พี่ลิขิต ทำร้ายนาตยาตลอด <laughs> สวัสดีสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ เป็นน้อยก็จะไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีงานอีกหลายอย่างโอเอเดี๋ยวมันจะช้าก็ไม่ทันการเนาะ พี่ฝาชีพี่ได้ทำงานทั้งวัน <laughs> ใช่ ที่ว่านอนเที่ยงคืนอัพเฟซบุ๊กใช่ไหมใช่ เมื่อคืนก็อัพคลิปไง YouTube อ่ะ ฝาชีใช้พี่ด้าจนซูบผอมแล้วใช่ดูสิแล้วดูฝาชีสิอ้วนอ้วนพี่ด้าไม่อยากจะพูดนะไม่ทำอะไรเลยดูพี่ด้าสิ ดูดูตา ดูแก้ม ทั้งผอมทั้งโทรมใช่ไหมโดนทำร้ายตลอด ชีวิตแค่โดนทำร้าย ในที่สุดมันต้องไม่โดนทำร้ายไปละ <laughs> ไปทำงานมั้ง เดี๋ยวโดนผัวด่า ไปแล้วนะคะทุกคนเฮียไก่ให้พี่ด้ากินยาด้วยหลังอาหารเช้า หมอไม่รับ หมอบอกว่ารุ่นนี้รักษาไม่หาย หมอบอกว่า เชิญโรงพยาบาลอื่นเลยไปหลายโรงพยาบาลแล้วผัชีพยายามแล้วจ้ะทุกคน มันช่วยไม่ได้จริงๆ มันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ใน inner ลาแล้วทุกคนลาจริงๆลาหลายรอบแล้ว บ๊ายบาย I love you ไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักเธอสไลด์ยู รักนะจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วค่ะ สนใจปลาหมึกสามรสติดต่อทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะปลาหมึกกระตอยปลาหมึกอะไรมีเยอะแยะเลยถามกันมาได้นะจ๊ะหมึกไข่ก็มีนะบ๊ายบายอ่านของผมด้วยนางฟ้า love you จ้า